ทำไมแกกล้าซื้อของเยอะขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ พอดีแฟนฉันโอนเงินให้ใช้น่ะ
โหยทั้งหมดนี่เงินแฟนแกหมดเลยเหรอ แกนี่โชคดีเนาะได้แฟนรวยอะ
อ่ะ แกก็พูดไป เอ้า
เอ้า มาแล้วเหรอที่รัก แล้วแล้วนี่ใครอ่ะ
นี่แนทเพื่อนฉันตั้งแต่ตอนสมัยเรียนมหาลัยน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ครับ ไป งั้นเรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมวันนี้คุณขับรถคันนี้มา ที่นั่งมันไม่พออ่ะแล้วพวกเราจะนั่งกันยังไงอ่ะ
ก็คุณไม่ได้บอกผมนี่ว่าจะพาเพื่อนมาด้วยอ่ะ
ก็บังเอิญเจอกันตอนช้อปปิ้งน่ะ แล้วแนทก็เลยจะขอติดรถกลับด้วย
งั้นเอางี้ เราสองคนนั่งเบียดกันดีไหม
ได้นะ ถ้าแกไม่ซีอ่ะฉันก็โอเค
งั้นเอาของไปเก็บที่รถก่อนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
เออแก ฉันลืมไปอ่ะ ฉันอยากได้ชุดที่แกใส่อยู่ตอนนี้อ่ะ แต่เราจำไม่ได้อ่ะว่าช็อปมันอยู่ตรงไหน แกช่วยเดินไปซื้อให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะนะนะ
อืม
จริงสิ อีกอย่างฉันก็เป็นแผลที่เท้าด้วยอ่ะ
อ่าได้สิ
เดี๋ยวคุณให้ผมไปด้วยไหม
ไม่ต้อง คุณอยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันไปเอง
แชมป์ นี่คุณคบกับบีนานหรือยังอ่ะ
ก็เกือบสี่ปีได้แล้วครับ
สี่ปีเลยเหรอ นานเหมือนกันนะเนี่ย แล้วนี่คุณโอนเงินให้บีช็อปตลอดเลยเหรอ เงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
ถ้าบีชอบอ่ะ ผมก็ยอมหมดแล้วครับ
แล้วนี่คุณทำงานอะไรเหรอ ทำไมอายุแค่นี้ถึงซื้อพอชขับได้อะ
ก็แค่ธุรกิจเล็กๆน้อยๆครับ
โห ทั้งหล่อแล้วก็รวยแบบเนี้ยสาวๆคงรุมตอมแย่เลยอะสิ
คุณก็ชมผมเกินไป มันไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ไหนๆเราก็รู้จักกันแล้วอะงั้นเรามาแลกเบอร์กันไว้ไหมคะเผื่อมีอะไรฉันจะได้ติดต่อคุณได้
เออเกรงว่าจะไม่ไม่ได้อะครับ เราสองคนไม่มีอะไรให้ติดต่อกันอยู่แล้ว ถ้าคุณมีอะไรติดต่อบีดีกว่านะครับ
ก็ได้ค่ะ แต่จะว่าไปฉันก็มีความลับอย่างหนึ่งของบีอยากจะเล่าให้คุณฟัง แน่ใจเหรอว่าทำหน้าแบบเนี้ยไม่อยากรู้อะเรื่องในอดีตของบีอะที่มันเคยมีข่าวลือว่าคบเสี่ยเพื่อหวังเงิน
พอเถอะ คุณเป็นเพื่อนบีจริงไหมเนี่ย คุณจะพูดอย่างนี้เพื่ออะไร ทุกอย่างมันเป็นอดีตไปหมดแล้วนะ สิ่งที่เธอเคยเป็นมันก็เป็นอดีตของเธอ ผมไม่มีสิทธิ์ก้าวก่าย แต่ผมก็เสียใจที่ผมมาเจอบีช้าไป ไม่งั้นชีวิตบีคงดีกว่านี้ร้อยเท่า ตอนนี้ผมอยู่กับบีด้วยความรักความเชื่อใจกัน คำพูดไม่กี่คำของคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก
แล้วคุณคิดว่าความรักเนี่ยมันสำคัญนักเหรอ เงินต่างหากที่สำคัญ บีอะมันอยู่กับคุณก็เพราะเงิน
ผมรู้นะว่าคุณต้องการอะไร หยุดคิดไปได้เลย
มันก็ทำกับคุณเหมือนกับที่ทำกับคนก่อนๆยังไงล่ะ
ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็น บีเขาเป็นคนดี และเขาก็ทำงานเก่ง ที่ผมซื้อของให้บีเยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าบีเคยซื้อของให้ผม มันก็แค่เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
แล้วฉันจะเชื่อคำพูดของคุณได้ไง
งั้นก็แปลว่า คุณก็มีชุดความคิดที่ต่ำตมอยู่ในสมองคุณไงล่ะ
นี่คุณ
แชมป์ ไปกันเถอะสามี
ฮะ คุณพูดว่าอะไรนะ
ก็สามีไง
แก แล้วฉันน่ะ
ที่นั่งมันไม่พออ่ะ เธอก็เดินกลับเองแล้วกันอ๋อ แล้วก็อย่าลืมมางานแต่งพวกเราด้วยนะ
ขอตัวนะครับ
차마 전하지 못했던 내 진심 이렇게라도 나 고백할게.
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ